YouTube ชื่อว่าช่องครูนัน Channel นะครับเปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับหนังสืออัปโหลดนะครับเป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับมาสอนลงในช่องครูนัน Channel แล้วนะครับขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ Section 3 นะครับภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.3 ทั่วประเทศนะครับที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับผม หน้า 79 แล้วนะครับผมก็คือหน่วยชี้วัดที่ 2 นะครับ Module 2 นะครับ Module แปลว่าหน่วยชี้วัดหรือว่าบทนั่นเองนะครับ ศัพท์แรกนะครับเรียนเกี่ยวกับ feeling นะครับความรู้สึกความรู้สึกนั่นเช่นรู้สึก surprise ที่เราใช้กันอยู่ตลอดนะครับในชีวิตประจำวันก็คือรู้สึก ประหลาดใจนะครับนะ surprise relief นะครับแปลว่าบรรเทานะครับบรรเทาทุกข์ tired นะครับแปลว่าเหนื่อย bored นะครับแปลว่าเบื่อ terrified นะแปลว่าหวาดกลัวนะครับฝันหนีดี for worry นะครับแปลว่า กังวลนะครับนะ กังวลเดี๋ยวนะครับ worry คุณครูยังไม่ได้เขียนให้นะครับ calm แปลว่าสงบ excited นะครับแปลว่าตื่นเต้นดังนั้น worry นะครับเดี๋ยวมาเขียนไว้ข้างล่างนี้ดีกว่านะครับนะแปลว่ากังวลนะครับนะ worry worry นะครับกังวล นะครับเขียนข้ามไปนะครับนะ worry กังวลนะครับ โอเคครับผม ไปต่อครับผมคือ natural phenomena นะครับ natural phenomena แปลว่าปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะครับ เช่นคำว่า earthquake earthquake นะครับก็คือแผ่นดินไหวนะครับ lightning นะครับก็คือฟ้าแลบฟ้าร้อง flood นะครับตัวนี้ F W F L O O D นะครับอ่านว่า flood แปลว่าน้ำท่วมนะครับ วันนี้อยากได้คนกดถูกใจให้สักครั้งนะครับผม แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ถ้ามีก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ หรือท่านผู้ใดที่ชมอยู่เขียนคอมเมนต์ทักทายเข้ามาก็จะขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับผม ไปต่อครับทอร์นาโดนะครับเป็นชื่อทับศัพท์ก็คือชื่อของพายุทอร์นาโดนะครับเฮอริเคนก็เป็นชื่อของพายุเฮอริเคน สึนามินะครับนะจะอ่านว่าสึนามิหรือถ้าสึนามินะครับก็ได้นะครับก็ทับศัพท์เหมือนกัน ส่วน volcanic eruption นะครับก็คือการระเบิดของภูเขาไฟนะครับ volcanic eruption ต่อไปครับผม useful phrases นะครับ phrases แปลว่าวลีนะครับวลีภาษาไทยแปลภาษาไทยก็คือเป็นอนุประโยคนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของประโยคไม่ได้เป็นประโยคเต็มๆนะครับ useful แปลว่ามีประโยชน์นะครับ Where did you go นะครับ ถามเป็น past simple tense นะครับ แปลว่าคุณไปไหนมานะครับนะ What was the weather like นะครับ ก็ถามเป็น past simple tense นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้เป็นต้น หรือปีที่แล้วหรือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นอดีตนั้น สภาพอากาศเป็นเช่นไรนะครับ What was the weather like? How did you get there นะครับ แปลว่าคุณไปที่นั่นได้อย่างไรนะครับ เป็นการถามแบบ past simple tense เหมือนกันนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว Where did you stay ก็เป็นการถามเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ คุณไปพักอยู่ที่ไหน Who was with you นะครับ คุณอยู่กับใครหรือใครอยู่กับคุณนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ Who was with you? What happened เติม ed นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับนะ How did you feel นะครับ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง เป็นเหตุการณ์ถามด้วย past simple เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเลยนะครับ ใช้กริยาช่องสอง What happened in the end? สรุปก็คือตอนจบเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ What happened in the end? อยากได้คอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะครับนะ ถ้าเขียนเข้ามาทักทายพูดคุยก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับนะอยากได้คอมเมนต์แรกเหลือเกิน ไปต่อนะครับผม narrating past events นะครับ ให้บรรยายนะครับ narrating แปลว่าบรรยาย past event นะครับ past event คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เช่นคำว่า You never guess what happened to me นะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับนะแปลว่าคุณไม่เคยเดาว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ในที่นี้นะครับ แปลเข้าใจง่ายก็คือคุณไม่ทราบเลยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันบ้างนะครับนะในอดีตที่ผ่านมา What is it นะครับ แปลว่ามันคืออะไรนะครับทับศัพท์ง่ายๆไปเลยนะครับ You look a little upset. You look a little upset. ดูคุณรู้สึกว่าผิดหวังเล็กน้อยนะครับ หน้าตาเศร้าหมองยังไงไม่รู้นะครับ Oh dear โอ้ที่รักเกิดอะไรขึ้นนะครับ I had quite a shock. I had quite a shock ฉันช็อกเลยทีเดียวนะครับนะเมื่อได้ทราบข่าวนั้นข่าวนี้ I had quite a shock. What on earth was it นะครับคำนี้เป็นคำเปรียบเปรยนะครับผมนะ ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าเกิดอะไรขึ้นบนโลกนี้นะครับนะ นั่นก็หมายความว่าเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่มันแปลกๆนะครับ ก็อุทานขึ้นมาว่า What on earth was it นะครับเป็นคำอุทานชนิดหนึ่งนะครับนะ Oh my goodness Oh my goodness Oh my good นะครับตัวติครับ Oh my goodness นะครับ โอ้มันช่างเป็นความโชคดีของฉันแล้วนะครับนะไม่ใช่โอ้พระเจ้าช่วยนะครับโทษทีนะครับคุณครูนึกว่า goodness Oh my goodness ก็แปลว่า โอ้โชคดีของฉันนะครับนะ goodness ก็คือความโชคดีนะครับ แต่ถ้า goodness นะครับพระเจ้านะครับ อันนี้ โอ้โชคดีของฉันแล้วนะครับ แปลว่าโอ้โชคดีของฉัน my goodness นะครับ แล้วก็ what was going on นะครับ what was going on นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับนะหรือต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับ what was going on นี่คือสไตล์การสอนของครูพี่นายนะครับ สอนตามหนังสือนะครับนำหนังสือ Action 3 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.3 ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับ มาสอนให้จนถึงหน้าที่ 79 แล้วนะครับ ไป
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.